เอ็นดูร้องกรี๊ดแป๋วแหววน้องเดมี่ ตากลมอวดความน่ารักละลายใจคนมองมากๆเลยค่ะ มีความน่ารักสดใส แจกจ่ายให้เหล่าแฟนคลับได้ชมกันอยู่เสมอเลยล่ะค่ะสำหรับน้องเดมี่ ยาธิดาดีน ลูกสาวคนสวยของคุณพ่อแมทธิว และก็คุณแม่ลิเดีย ที่ล่าสุดก็ได้มีรูปหวานๆคอลเลกชันใหม่มาให้แฟนคลับได้ชมกันอีกแล้วล่ะค่ะ ซึ่งทางคุณแม่ลิเดียก็ได้ออกมาโพสต์ภาพและก็คลิปผ่านทาง อินสตาแกรม เดมี่ดีน เป็นภาพของน้องเดมี่ที่เอียงคอมองกล้องอวดตากลมโตสีน้ำตาลกับขนตางอนเด้ง โดยมาพร้อมกับติดโบสีโอรสหวาน และก็ชุดเอี๊ยมตัวเก่ง สีสดใสเหมือนขนมหวานสุดๆเลยล่ะค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะเหล่า เอฟ ซี ก็พากันมาคอมเมนต์ แล้วก็ส่งหัวใจกดไลค์กับความน่ารักแบบ Full เอช ดี กันรัวๆเลยล่ะค่ะ ใจละลายกันแค่ไหนไปดูกันเลยค่ะ